สวัสดีค่ะออมสินนะคะ วันนี้ออมสินมาแนะนำค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของคุณผู้ชายนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ใครที่มีปัญหานะคะหลั่งเร็วแข็งตัวช้าค่ะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ VeXsa ค่ะ ออมลองมาแล้วดีจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยลองให้แฟนลองทานค่ะ กล่องนี้เป็นกล่องที่ 2 แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเขามีประสิทธิภาพที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีเลขที่อย.นะคะ รวมไปถึงมีส่วนผสมค่ะที่เป็นพวกสมุนไพรหมดเลย แน่นอนว่าปลอดภัยนะคะ วันนี้ออมก็เลยมาแนะนำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันที่ส่วนผสมแล้วกันเนาะ ตัวนี้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้จะมีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือค่ะ สารสกัดจากหอยนางรมนะคะ วิตามิน B6 วิตามิน B12 ค่ะ โสมถั่งเช่านะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ แปะก๊วย L-arginine นะคะ ทับทิม zinc หลายๆคนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าส่วนผสมพวกนี้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของความปึงปังนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในกล่องนี้เลยค่ะ การทานก็ทานง่ายมากๆนะคะ 1 เม็ดก่อนร่วมรัก 20-30 นาทีค่ะ สามารถทานได้ทุกวัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยเจริญพันธุ์ไปจนถึงวัยสูงอายุก็สามารถทานได้ค่ะ แต่ว่าขอแนะนำนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคความดันนะคะ อยากให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ จะไม่แนะนำให้ทานเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนค่ะที่แบบมีปัญหาเหล่านี้อยู่ อยากให้เปิดใจลองค่ะ VeXsa ของเราตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ 1 กล่อง 590 บาท 2 กล่อง 990 บาทค่ะ แล้วก็ 3 กล่องอยู่ที่ 1,490 บาทนะคะ เขาจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วย ตอนนี้เนี่ยออมสั่งมาก็ติดใจแล้วนะคะ ลักษณะของแคปซูลของเขาค่ะ ก็ทานง่ายมากเลย นี่ อันนี้ก็คือจะเห็นเลยนะคะว่าทานกล่องที่ 2 แล้วก็ไปแล้ว 1 เม็ดนะคะ ถ้าใครที่อยากจะร่วมรักให้อย่างยาวนานนะคะ ให้มีรสชาติมากยิ่งขึ้น แข็งตัวไวไม่หลั่งเร็ว อยากให้เปิดใจลอง VeXsa ของเรานะคะ สามารถสั่งได้ผ่าน LINE แอดค่ะ กับ @vexa369 นะคะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยค่ะ